นี่ใช่ไหม ด้านนี้ใช่ไหมเชอ
ด้านนี้ก็ได้งามคือกัน
ด้านนี้เออ
เอองามคือกันคล้ายๆกันล่ะ
ใช่ไหม อ่ะสวัสดีก่อนใช่ไหม
บ่สวัสดีก็ได้ Hello my god ก็ได้
มา อ่ะมา หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกับสาวโอ๋กับพ่อบ้านพี่น้องจ๋า
ครับ
วันนี้เมนูแบบอลังการพี่น้องจ๋า
ย่างเสือในตำนานไง
วันนี้ไปทำอะไร ย่างเสือในตำนาน
เออย่างเสือในตำนานครับพี่น้องวันนี้
มาโซโซอะไรอย่าง
งำ
มาลุ้นกันพี่น้องจ๋า
เฮ้ยใส่เสือของเขา พูดนะ
เห็นมันพี่น้องจ๋าบูดถึงเนื้อถึงมันพี่น้องจ๋ามา
ลงเลย ปื๊ดเสียงไหม
โอ้ย เสือย่างหินในตำนานพี่น้องจ๋ามาลิงเถอะพันกัน
กลับทางกลับทาง
ว้าวติดติดติด อุ้ยพี่น้องเอ้ย เขาก็บรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยลมพัด
น้ำมันมาหยอดใส่จังเลยนะ
วอยวอยวอย
เออเพิ่มความหล่อลื่นนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดวันนี้เออ เพื่อความหล่อลื่นพี่น้องเอ๋ย
หล่อลื่นหล่อลื่น เออขึ้นนะ
โอ้ย ปาด
โอ้หอมหอมหอม
ปาด
หอมคัก
เตดังทวนเถอะนะ โอ้เห็นบ่สีเริ่มมาพี่น้องจ๋าอันนี้เขาจะเอาเป็นแบบมีเดียมแรพี่น้องจ๋าจะบ่สุกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
มาหั่นหั่นหั่น
เอาหั่นละบ่
หั่นแล้วเอาชิ้นหน่อยๆอันนั่นแหม เอาชิ้นหน่อยๆแบบว่างดาดอีกจักหน้อยเออค่อยได้รายการเออ
บาดมา โอ้โหเอาทางเมืองได้ดีเนาะ
นี่แหละสวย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 
โอ้อะไรพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเลย
เสือในตำนาน
เปิดสมเป็นเสือพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้ละตัวสั่น
สมเป็นเสือพี่น้องจ๋าป๊าด
แต่ละอันใหม่อาวุธข่อย
ปื๊ดมีดว่าเขาปันไดแท้ๆวนมาอย่างดีพี่น้องเอ้ย
ขนาดเสือยังต้องฮ้องไห้น่ะ เจ้าก็คิดเอาอะ
ข่อยที่ฮ้องไห้วันนี้
บ่
ข่อยที่ฮ้องไห้วันนี้ มีดมันมาบ่คมนะพี่น้อง ลับมาอย่างคมเลยแหม สุดยอดเลย
ลองชิมก่อนลองชิมก่อนอันนั้นย่างไว้หั่นละเออ
อีกตอนหนึ่งขนาดอีกตอนหนึ่งขนาดหั่นแล้วแล้ว
เออเริ่มทำพิธีกรรมทางศาสนาก่อน
มาขอทำพิธีพี่น้องจ๋าจังสิเอิ้นเขาจังสิเอิ้นว่า
ย่างเสือในตำนานของสาวโอพี่น้องผู้ใดจำได้แน่เนาะพี่น้องเนาะถ้าแฟนพันธุ์แท้สาวโอเนี่ยต้องจำได้เลยครับ
เสือย่างหินภูเขาไฟพี่น้องจ๋าปื๊ดมาเด้อพี่น้องเด้
อย่างภูเขาไฟของแท้ต้องไฟลุกไฟท่วม
ต้องแบบนี้พี่น้องจ๋าปื๊ดไฟลุกไฟท่วม
อีหยังล่ะอีหยังล่ะบัดนี้ อีหยังแอร์
ฮะ
แอร์อีหยัง
มันเบิดก่อนดิ
เอามันเบิดก็ยังให้มันเบิดตีเราโอ้ยสาวโอในตำนานเนี่ยลืมตำนานเจ้าของแล้วพี่น้อง
เอาจะจวดก่อน
ไปหยอดตาไก่บ่ซ้ำนี่
อูดเอาเจ้าลุยเลยบาดนี้เอานี่น้ำจิ้ม ถือเลยอูด
โอ้โห โอ้โหพี่น้อง บรรยากาศ
เชื่อจ้า
อ้าวจวดจวดเจ้านั่น
เชื่อจ้า มาพี่น้องมา
อืม
มันต้องทางมันต้องทางพี่น้องเลย กรุบกรับกรุบกรุบกรุบกรับ โอ้ยตัวยตัวยพี่น้องเลย
คุยคุยคุย
โอ้ย
โอ้ยให้มันย่อยใส่หันทีละ
โอ้ยโอ้โห
อืม
มันหมกผัก
แซ่บ
กรุบกรับกรุบกรุบพี่น้องเลย
อืม
ยำฟังเพื่อเดือดโกรส โอ้ นี่จ้าหมูนี้มันพี่น้องเลย คือมาบักเผามัน มองนี่ละกว้างแสบมันแตกในปากเลยพี่น้องเลย
โอ้ได้ทีได้ที ไป
เอาเลยเอาเลย
หั่นไปน้ำกินไปน้ำ ป๊าดนี่สีสะโอว่ามันบักพร้าว
แม่น
แตกปุ๊บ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 
นั่นละกว้างแสบเลยพี่น้องเลย
จำ โอ้ อืม
มาที่สาวโอ้ได้บาทเนี่ย
เอาซื้อเอา
โอ้ยนี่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 คนน่ะพี่น้องเอ้ยคนน่ะ
เอา
โอ้ยมันเด้ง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 เลย
อืม อ้าวครับ
โอ้ย มาจะพี่น้องเอ้ย
ผักบักเขือบักแตงมาไกลๆด้วย โชว์พี่น้องนะโอ้ยผักไหม ว่าเจ้าคือกินบ่มีผักเนี่ยใช่ป่ะ โอ้ยหอมๆเลย หอม เป็นเอกลักษณ์ของเสือเลย
แม่น
คุณนะ ชิวๆครับ
วันนี้ผักมาเป็นกะละมังพี่น้องจ๋า
โตลมหนาวพี่น้องโตลมหนาว
แม่น นี่เด้อ บักพริกบักพริกบักพริก มา เดี๋ยวของแท้ละแน่นอนพี่น้องเอ้ย
อืม
มาจ้ะพี่น้องเอ้ย
อย่างนอกบัด
ตายตรงนี้ได้ไหม ชอบไหม สุดยอด โอ้ อยากกินแบบเพิ่มๆพี่น้องเลย โอ้ยก็มักความเป็นเสือนี่แหละพี่น้องเลย
แซ่บต้องดูตะเกียบเลยครับ
มักความเป็นเสือค่ะ ยำต้องเสือกับเต้ของกูคือคนว่า
อื้อหือ
หั่นไปกินไปพี่น้องเลย
ปินซ้ายปินขวาพอดี
แมน มา ลุยต่อบัดนี้
อืม
สิ่งนี้คือบ่เป็นค่อยนั่นนี่จุ่ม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 หน่อยนึงได้ละ
ว่ามันจิ้มจุ่มเนาะ
คุยพี่น้องคุยบู๊ยเห็นบ่พี่น้องจ๋า เว้ย
อืม
สุดยอด แซ่บแฮงพี่น้องเหรอ
อืม แซ่บจนหยุดบ่อยู่ละ
บองทุกแห้ง กินมันเลย โอ้ยจับอยู่ไม่อยู่พี่น้องเลย มา
อืม
กินเดี๋ยวใส่หัวมาก็มาได้ไหม กินเดี๋ยวใส่หัวลูกคำพี่น้องเลย มวนรับผู้ชายพี่น้อง จับแห้ง
กินก่อนไงนะ
จับแห้งจับมาก เห็นบ่พี่น้องเลย มา นี่นึบนับนึบนึบมันนึบนึบพี่น้องเลย สองตอนดีกว่า
อืม
ตอนมันน้อย ตอนมันน้อยมาพี่น้อง สองตอนสองตอน บายกับบักเพชรกับบักเพชร นี่คือบักเพชร มาแบบนี้ อุ้ยมาพี่น้องอุ้ยหยุดจริงๆ
เบิดละเบิดละหั่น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 
แซ่บคือน้ำแท้โอ้
ได้ปาดทางเก่าอยู่บ่ ทางใหม่บ่
สุดยอดของเสือ โอ้ย อันนี้มันเป็นมันมันพี่น้องเอ้ย มันอาจจะแบบอันนี้แน่ หั่นละส่วนนี้ก็พอละ โอ้ย มึงปวดอ่ะ ไปกัดเขียวกัดข้างแล้วนี่ก็เมีย
เกือบ เกือบ เกือบได้เอาไปล้าง เสียดาย บ่ถิ่ม เอาไปล้างโอ้
โอ้ย เบิ่งเสือ เนื้อฉ่ำ ความลง ความลง
เติมน้ำมันแน่ มันแห้ง ดาบมา
ที่จริงถ้าใส่เนยก็ได้พี่น้อง เนยมันเฮ็ดจะเฮ็ดให้หอม แต่ว่าเฮาบ่มีเนยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมันก็ได้ กินหยังดูแท้นะ เห็นบ่ ข้อยได้กินสับ เห็นบ่ <laughs> ไผแข้วดีก็ได้กินก่อนเด้อ สิบอก มาจ้ะพี่น้องเอ้ย
ชิวๆ ฟินๆ มาก
ไปอีโปะ
โอ้ นี่ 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 ตัวนี้ไหม เนื้อเด้งๆ อันมันเด้งๆ เลยนี่ มันแน่น นี่นะ โอ้ย
เอาเลยพ่อบ้าน
ก็มักคุยน้ำจิ้มเลยพี่น้อง คุยหลายๆ แซ่บๆ
แต่บักพริกก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้อยหาบักพริกเด้อเนี่ย บักพริกมันก็เม็ดน้อยหลาย ป๊าด บอกเลยบักพริกเข้ากัน เข้ากัน นะ ย่างเสือในตำนานพี่น้องเอ้ย โอ้ย คุยจนบ่ฮู้สิคุยแล้ว คุยจนคุยเบิดแล้ว มาจ้ะ
โอ้ พริกขี้หนูสวนเด้อครับเด้อ ครับ
น้องเหนียวเลย
แซ่บหยุดบ่อยู่อ่ะ เอา
แซ่บฮะ ไอ้ย่างด่วน
กูละตอนไป
ไอ้ย่างด่วนไม่ใช่บ่แซ่บ
ยังเหลืออีกอยู่ตอนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวนั่งย่างต่อไปเหลืออีก ได้บรรยากาศครับ กำลังแซ่บเลยพี่น้อง
บอกเลยเมนูปีใหม่พี่น้องจ๋า บรรยากาศน้ำหนาวเย็นๆ กินแบบย่างเตาสิ โอ้ย สุดยอด
แซ่บ
ชวดพี่น้องเอ้ย ว้า น้ำ
โอ้